สวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านเรื่องการกลับมาแก้แค้นของภรรยาขี้แพ้ของผม ตอนที่ สิบเอ็ด ถึงตอนที่ สิบสาม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปล Alice มังงะสบายๆ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันไวๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย ทำไม ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ก็เพราะว่าเธอมันเป็นโจรขโมยเครื่องประดับของแม่ฉันไงล่ะ เคออี พี่ไม่ได้ขโมยเครื่องประดับของพระเจ้านะ พี่ นางชั่ว ยังจะมีหน้ามาแก้ตัวอีกเหรอ ดูสิ ครั้งนี้แกจะตายไหม อย่านะคะ อย่าตีหนู พี่จางอยู่ครับ ไม่เป็นไรแล้วนะครับ กูนัว พี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ที่นี่คือบ้านของผมเอง ไม่มีใครมารังแกพี่ได้อนัวทำไมพี่ถึงใส่ชุดอาบน้ำล่ะ แล้วชุดของพี่อยู่ไหนหรอจ๊ะ พี่จางอยู่พ่อให้ผมบอกพี่ว่าชุดเดิมของพี่มันขาดแล้วครับ พ่อช่วยพี่ถอดชุดออกแล้ววางชุดเดิมของพี่ไว้ตรงนั้นครับ ฮะ ถ้างั้น เขาก็ต้องเห็นของฉันหมดแล้วนะสิ อะเจ็บจัง ชีวิตของฉันมันน่าสมเพชมากพอแล้ว ทำไมสวรรค์จะต้องทรมานฉันเพิ่มอีก ทำไม พี่จางอยู่ เสร็จหรือยังครับ ใกล้เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวนะ ไซส์นี้ คุณพ่อครับ ผมพาพี่จางอยู่ลงมาแล้วครับ พ่อดูสิครับ พี่จางอยู่สวยไหม สวยมากคุณหนูจาง ขอบคุณสำหรับเสื้อผ้าที่คุณเตรียมไว้ให้นะคะ ฉันใส่ได้พอดีเลยค่ะ เสื้อผ้าใส่ได้พอดีมากจริงๆ อีกทั้งยังเป็นแขนยาวอีกด้วย แต่ว่าทำไมแม้แต่ชุดชั้นในของฉัน คุณก็ยังเตรียมได้ถูกไซส์อีกด้วย พ่อครับ พี่จางอยู่ เราไปทานข้าวกันเถอะนะครับ ขอโทษ ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องที่คุณช่วยอนุเอาไว้ ผมยังไม่ได้ขอบคุณคุณเลย วันนี้ก็พาคุณเข้ามาเดือดร้อนด้วยอีก ผมขอโทษจริงๆครับ คุณกู้คะ ปกติแล้วชีวิตของฉันมันก็เลวร้ายแบบนี้อยู่แล้วล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ต้องมีเรื่องอื่นอยู่ดี นี่มันคือชีวิตของฉันค่ะ มันถูกลิขิตไว้ตั้งแต่วันที่ฉันเกิดมาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับฉัน มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับใครทั้งนั้น คุณไม่ต้องขอโทษฉันหรอกนะคะ ไม่ใช่หรอก คุณจาง โชคชะตาน่ะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หรือคุณจะยอมปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ อดทนอดกลั้นแบบนี้ตลอดไปอย่างนั้นน่ะเหรอ คุณกู้คะสำหรับคนอื่นฉันไม่รู้ แต่สำหรับฉัน บางที ทั้งชีวิตนี้ก็อาจจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย เกิดมาเป็นลูกคนแรกของตระกูลจาง บทชีวิตของเธอได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ คุณกู้ที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันต้องกลับบ้านแล้วค่ะ จางอยู่ รอเดี๋ยว ให้ผมมาส่งคุณนะ มีผมอยู่ตระกูลจางจะไม่รังแกคุณแน่ คุณพ่อกำลังทำเรื่องไม่ดีกับพี่จางอยู่ กระต่ายน้อยห้ามดูนะ เอาโทรศัพท์มาให้ผม ไม่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เอามา ตอนนี้สถานะของฉันยังไม่ชัดเจนเลยนะ ผมบันทึกเบอร์ของผมให้คุณแล้ว หากมีอะไรก็โทรหาผมได้ตลอดเวลา ขอบคุณค่ะ คุณกู้ช่วยฉันมาตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ฉันก็ไม่รู้จักชื่อจริงของเขาสักที ขอโทษค่ะ ที่หนูกลับมาดึกขนาดนี้ นี่ตกลงแกรู้จักเวลาบ้างไหมฮะ วันๆไม่ไปทำงาน แล้วยังจะทำตัวเหลวไหลกลับบ้านดึกดื่นอีก หนูขอโทษนะคะที่หนูกลับดึก คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษ ที่จางอยู่กลับมาดึกก็เพราะผม กู้ตงหยางเป็นเหตุ ไม่ทราบว่ามีอะไรตรงไหนไม่พอใจหรือเปล่าครับ เออ กู้ตงหยาง จะเป็นไปได้ไง สามีคะ กู้ตงหยางคือใครหรอคะ คุณไม่ได้ดูข่าวหรือไง กู้ตงหยาง หนึ่งในประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีอำนาจและอิทธิพลของเมืองเอ ไม่ค่อยปรากฏตัวต่อสาธารณชนสักเท่าไหร่ เป็นคนถ่อมตน และยิ่งไปกว่านั้น เขาคืออัจฉริยะในด้านการทำธุรกิจ เขาใช้ความสามารถของตัวเองกู้ธุรกิจครอบครัวที่กำลังจะล้มละลาย ให้กลับขึ้นยืนได้อีกครั้งอย่างรวดเร็ว และมีทรัพย์สินในครอบครองจำนวนนับไม่ถ้วน ไม่ว่ากิจการใดที่สามารถทำกำไรได้ เขาจะร่วมลงทุนด้วย และที่สำคัญที่สุดคือเขายังโสด เมื่อก่อนเขาเคยมีว่าที่ภรรยา ซึ่งภรรยาเขาตั้งครรภ์ก่อนแต่งงาน งานแต่งได้เตรียมการไว้เรียบร้อยหมดแล้ว แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับหายตัวไป มีลูกไม่ใช่ปัญหาค่ะ ขอแค่เธออีกของเรายังมีโอกาสก็พอ สวัสดีครับประธานกู้ ผมจางป่ายหลิน ประธานจาง ยินดีที่ได้พบคุณครับ เพียงแค่เกาะเรือกู้ตงหยางลำนี้ไว้ให้ได้ ตระกูลจางก็จะเจริญรุ่งเรืองราวกับติดจรวดเลยล่ะ ไม่ต้องออกมาส่งผมหรอก มันดึกมากแล้ว คุณกลับไปพักเถอะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันยินดีจะออกมาส่งคุณ ที่แท้คุณกู้ตงหยางก็เป็นคนเก่งมากแบบนี้นี่เอง มีหน้าล่ะ พอพ่อเห็นเขาถึงกับต้องโค้งคำนับให้แทบไม่ทัน กำลังคิดอะไรอยู่เหรอคุณหนูจาง คุณกู้คะ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันไว้นะคะ แต่ฉันคิดว่าต่อไปเราสองคนอย่ามาเจอกันอีกเลยจะดีกว่าค่ะ ก่อนจะออกมาส่งเขาพ่อสั่งฉันไว้ว่าให้พยายามตีสนิทกับเขาให้ได้ เพื่อผลประโยชน์ของตระกูลจาง ฉันไม่อยากทำแบบนั้นจริงๆ ฉันไม่อยากทำร้ายคุณกู้ เพราะอะไร ฉันเคยบอกไปแล้วว่าชีวิตคนอื่นฉันไม่รู้ แต่โชคชะตาชีวิตของฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลงได้หรอกค่ะ ฉันไม่อยากให้โชคชะตาที่เลวร้ายของฉันต้องไปกระทบกับอนาคตของคุณค่ะ พูดไร้สาระ โชคชะตาของเราเราต้องเปลี่ยนเอง มาอยู่บ้านผมจะจางอยู่ อยู่บ้านตระกูลกู้ ไม่มีใครจะทำร้ายคุณได้อีก มาอยู่บ้านคุณกู้ ผมจะเลี้ยงดูคุณเอง อ่ะไม่ได้ค่ะ ฉันยังมีร้านของเล่นต้องดูแล เธอเปิดร้านสองวัน ปิดร้านสามวันแบบนั้น เดือนหนึ่งจะขายได้สักกี่บาทกันเชียว ช่างเถอะ คุณลองคิดดูก่อนก็แล้วกัน แต่ผมไม่ให้คุณคิดนานหรอกนะ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจ Alice มังงะสบายๆ แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเธอได้รับชมกันไวๆนะคะ